โอ้ดีมากเลยครับผม
คิดว่าเขาจะทาสีไม่ออกหรือว่าทำอย่างนี้
แล้วก็ทำอย่างนี้ไง
ในไกลเลยเนาะ
เนี่ยตรงเนี้ยสวย
แต่ก็ดีเยอะเหมือนกันนะ
เออตรงนี้เนี่ย
ในไทยมีไหมเนี่ย
มันสว่างนะ
ไทยมี
เนี่ยมันจะตรงประตูพอดีเลย
เอามาหนึ่งที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
คนเยอะไม่เป็นไรให้มันมีแสง
สาธุสาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
พระแล้วอยู่โน่น
เดี๋ยวยังนะครับตรงนี้จ้า จ้า
สวย
ครับ ใส่ใจเจ้าป่าด้วยนะครับ
ถ่ายลงไป
แต่วันธรรมดาคนก็ยังเยอะอยู่นะ
เราใส่หมวกผิดด้าน
โอ้ใส่มาตั้งนาน
อิมานิมะยังภันเต
อ๋อนี่ค่ะมีพระอยู่ข้างในเหรอ
สิ่งจีวรานิ
อืมพระจริงๆ พระสงฆ์
ภิกขุสังฆัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร เพื่ออุทิศกุศล ให้แก่บรรดาสัตว์ ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวรตลอดสิ้นกาลนานเทอญสาธุ สาธุก่อนนะครับหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
นี่ตรงนี้ก็สวยแล้ว
พอนะครับ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังสาธุสาธุสาธุกันเองนะครับสาธุ ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเลี้ยวขวาแล้วนะครับ
ครับเชิญได้เลยนะครับกราบไหว้พระขอพรถวายผ้าไตรนะครับเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ ถือว่าได้ร่วมทำบุญสร้างถ้ำพญานาคนะ กราบไหว้พระขอพรเรียนเชิญพระประธานเชิญด้านหน้านะครับรองเท้าถอดด้านล่างได้เลยนะครับ ครับเชิญได้เลยนะครับกราบไหว้พระขอพรเรียนเชิญพระประธานเชิญด้านหน้าได้เลยครับเชิญได้เลยครับถอดรองเท้าด้านล่างเรียนเชิญทางซ้ายได้เลยครับ
ยกพระไตรจีวรขึ้นนะครับตั้งนะโมสามจบครับ
เดินลอดห่วงกากบาทด้านข้างห่วงนะครับเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเชิญได้เลยครับ
ตั้งนะโมสามจบครับ ว่าตามนะครับอิมานิมะยังภันเต
ครับเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร เพื่อที่เป็นกุศล ให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร ครับขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับปัจจัยหยอดใส่ตู้นะคุณโยมเนาะ ครับร่วมทำบุญปูนปั้นนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ รับวัตถุมงคลหนึ่งชิ้นเป็นกิมตั้งนะครับผม วัตถุมงคลที่หลวงพี่ต่อได้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมเป็นทองเหลืองนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม ครับนั่งก่อนนะครับผม นี่ก็จะถ่ายรูปหนึ่งหันหน้าก่อน
ปิดน้ำ
ได้ตัวที่สองก่อนใช่ไหม
เขาถ่ายแอดเขาถ่ายแบบว่าเออ
ดีนะเราถ่ายทัน
ตรงนั้นร้อน
ตรงนี้สวย